เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี หมี่โคราช ปราสาทหิน ดินด่านเกวียน นครราชสีมา หรือรู้จักกันในชื่อ โคราช เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หากพูดถึงนครราชสีมาแล้ว หลายคนอาจจะนึกถึงภาพของแหล่งท่องเที่ยว บริเวณเขาใหญ่ วังน้ำเขียว นอกจากนี้ยังมีภาษาพูดที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่ว่าจะเป็นสำเนียง สำนวน ที่บ่งบอกว่าเป็นคนโคราชอย่างแท้จริง ชาวนครราชสีมา มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า มีจำนวนวัดที่อยู่ในจังหวัดมากที่สุดในประเทศไทย และหนึ่งในวัดที่ได้เข้าร่วมโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข5 ส ได้แก่ วัดคลองส่งน้ำที่อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
กระผมพระวินัยธรเกรียงศักดิ์ทิติสัมปันโน เจ้าวาดวัดคลองส่งน้ำ ซึ่งได้ มีมติคณะสงฆ์ จากจังหวัดนครราชสีมา ได้เป็นตัวแทนคณะสงฆ์ ในการประเมิน วัดประชารัฐสร้างสุขในปีพุทธศักราช 2567 ก็ขอกล่าวถึงโครงการนี้ ที่คณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ได้มีมติ ท่านได้เมตตาเล็งเห็นพื้นที่วัดซึ่งเป็นวัดที่ยังไม่มีการพัฒนาอะไรมากมาย เมื่อวัดได้มีการเปลี่ยนแปลง คณะสงฆ์เจ้าอาวาสในแต่ละรูป ก็เกิดการพัฒนาในลำดับต้น ซึ่งกระผมเองพระวินัยธรเกรียงศักดิ์ทิติสัมปันโนได้มารับช่วงในการพัฒนา ทำให้เกิดแรงกระตุ้น ในชุมชนตำบลปลุใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ทางวัดได้เข้าเป็นตัวแทนกลุ่มในการประชุมวัดประชารัฐสร้างสุข ก็ได้ นำนโยบายนี้ลงสู่พื้นที่ โดยการชี้แจงทำความเข้าใจกับคณะศรัทธาญาติโยมทั้งคณะกรรมการวัดในการแต่งตั้งในโครงการนี้ หลังจากที่ได้รับการมอบหมายก็ได้มีการวางแผนว่าจะบริหารจัดการวัดวาอารามของเราให้เป็นวัดน่าอยู่วัดน่ามอง ซึ่งเมื่อมีการจัดประชุมทำความเข้าใจในเบื้องต้นก็ได้แบ่งทีม ออกหลายๆส่วนตามที่วัด คลองส่งน้ำเราได้จัดวัด ตามระบบ5สอ ซึ่งก็ได้แบ่งสรรกันส่วน วัดคลองส่งน้ำนั้น ประกอบไปด้วยศาสนสถานในหลายส่วน อย่างเช่นเขตพุทธสถานก็คืออุโบสถ ก็จะมีพระที่ท่านทำหน้าที่ แล้วก็ประกอบด้วยโยมที่เป็นจิตอาสา ในการช่วยอำนวยความสะดวก ในการบริการหรือว่าช่วยเหลือ เป็นการรับบุญญาติโยมที่มาทำบุญทุกเพศ ทุกวัย
Wave Beats Music.
ไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มคนสาวคนเฒ่าคนแก่ หรือแม้แต่ว่าญาติโยมที่มีความไม่พร้อมทางกาย มีนักเรียนนักศึกษา แม้แต่นักกีฬาที่จะแข่งขันในนามจังหวัดในนามของทีมชาติ ทั้งนักกีฬาที่มีร่างกายปกติ ทั้งนักกีฬาที่อาจจะมีความบกพร่องทางกาย หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านักกีฬาพาราลิมปิกเกม ที่ได้มาใช้พื้นที่ ที่เป็นศาสนสถาน ได้มาทำบุญสุนทาน ก็มีการอำนวยความสะดวก มีรถที่ในการรับรองที่จะให้ ท่านเหล่านั้นเนี่ยได้นั่งเหมือนกับรถวินแชร์ ในการเข้าไปทำบุญยังเขตพุทธสถาน ใน วัดคลองส่งน้ำนี้มีอุโบสถ2ชั้น
Wave Beats Music.
ซึ่งก็ได้เรียนคร่าวๆกับทางคณะกรรมการว่า ทางวัด ได้มีเรียกว่าอุบัติเหตุเกิดอัคคีภัยอยู่ครั้งหนึ่ง ยังอยู่ในระหว่างการซ่อมบำรุง ซึ่งพระมหาเถระท่านก็เป็นห่วง แล้วก็ได้ไปตรวจสอบ แล้วก็ได้รับงบประมาณมาส่วนหนึ่ง แต่ก็ยังไม่แล้วเสร็จ แต่ท่านก็ได้เข้าไปกราบพระประธาน แล้วก็ถวายคำแนะนำให้คำแนะนำ ซึ่งกระผมก็น้อมรับเพื่อที่จะปรับปรุง แล้วก็ชวนญาติชวนโยมให้มาช่วยกันบำรุงวัดวา ได้มาช่วยกันพัฒนาวัดหรืออุโบสถให้แล้วเสร็จ ในเขตพุทธสถาน ชั้นบนจะมีพระประธาน ที่เป็นพระพุทธชินราชจำลอง ซึ่งก็ได้รับเมตตาจากพระเถระผู้ใหญ่ในการมาทำพิธีในช่วงผูกพัทธสีมา
Wave Beats Music.
พระมหาเถระทั้ง 32 อำเภอในจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งจังหวัดนครราชสีมานี้ก็เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ มีอำเภอถึง 32 อำเภอ คณะสงฆ์ผู้ปกครองก็จะมีทั้งหมด 32 อำเภอ มีพระมหาเถระ เป็นรองเจ้าคณะจังหวัด 9 รูป มีพระเถระผู้ใหญ่ที่ ญาติโยมให้ความเคารพให้ความศรัทธาอย่างมากมาย ที่เป็นทั้งสายวัดป่าทั้งสายธรรมยุทธ์และสายมหานิกาย ซึ่งคณะสงฆ์ทั้งสองอย่าง เป็นต้นแบบหลายๆอย่างของหลายๆจังหวัด ว่าคณะสงฆ์ทั้งสองนิกายนี้ ก็ได้มาร่วมกันสังฆกรรมตั้งแต่ ต้นพรรษาแล้วก็หลังออกพรรษา ได้มีการจัดกิจกรรมสันนิบาต ของพระสงฆ์ทั้งสองฝ่าย ได้มาร่วมกันฟังโอวาทพระเถระผู้ใหญ่ ซึ่งก็ทำให้พระสงฆ์ทั้งสองฝั่งนี้ เกิดสังฆะเรียกว่า ความสมัครสมานสามัคคี เพื่อที่จะเป็นเสาหลักในการพึ่งจิตพึ่งใจกับญาติโยมสาธุชนทั่วไป วัดคลองส่งน้ำ ก็เป็นเหมือนศูนย์หนึ่งที่รับนักเรียนนักศึกษาที่จะมาศึกษาเล่าเรียนระดับมหาวิทยาลัยหรือเริ่มต้นตั้งแต่กิจกรรมในการศึกษาธรรมตั้งแต่นักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอก อย่างนี้ก็เป็นกิจกรรมของวัด ในส่วนหนึ่ง ส่วนพุทธสถานที่เป็นพุทธาวาส นอกจากอุโบสถชั้นบนที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชแล้วก็ยังมีเกจิอาจารย์ ที่ได้นำประวัติเกจิอาจารย์ทั้งสองฝั่ง นั่นก็คือทั้งฝั่งธรรมยุตนิกายแล้วก็ฝั่งมหานิกายที่เราท่านทั้งหลายได้มีความเคารพรัก แล้วก็เลื่อมใสศรัทธาในปฏิปทา แล้วก็ในคำสอนของพระเดชพระคุณแต่ละรูป ให้กับญาติโยมได้กราบได้ไหว้แล้วก็ได้ศึกษาประวัติ โดยได้ทำ QR code ที่เป็นประวัติ สามารถที่จะสแกนแล้วก็รู้ประวัติแล้วก็ผลงานของพระเดชพระคุณแต่ละรูป ซึ่งก็ได้ประดิษฐานอยู่ชั้นล่างของพระอุโบสถ พุทธสถานที่เป็นธรรมศาลาหรือว่า เขตธรรมวาส ก็ยังอยู่ในระหว่างก่อสร้างซึ่งศาลาหลังนี้ที่เป็นธรรมสภาหรือว่าศาลาปฏิบัติธรรม ก็มีเป้าหมายแล้วก็จุดประสงค์หลักว่า เมื่อพื้นที่ธรรมศาลาเสร็จเรียบร้อย ก็ได้มีจุดประสงค์เป้าหมายว่าจะเปิดเป็นพื้นที่ ให้นักเรียนให้นักศึกษาหน่วยงานองค์กรต่างๆที่จะมาใช้พื้นที่ในการศึกษาและปฏิบัติธรรมหรืออบรมตามกระบวนการกระบวนทัศน์ที่จะพัฒนาทางด้านกายแล้วก็จิตใจของแต่ละหน่วยงาน ซึ่งก็มีความจุ ของนักเรียนนักศึกษาหรือหน่วยงานองค์กรต่างๆเนี่ยประมาณได้ 1,500 คน เพราะฉะนั้นในอนาคตเมื่อศาลาหลังนี้สร้างเสร็จ ก็จะเป็นพื้นที่ให้กับญาติโยม หรือแม้แต่คณะสงฆ์ในจังหวัดนครราชสีมาก็ตาม หรือต่างจังหวัดก็ตาม ได้ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์กับวัดวากับพระศาสนา ทางวัดคลองส่งน้ำนี้ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็น้อมรับ
Wave Beats Music.
ในส่วนที่พระสงฆ์จะเห็นหรือเล็งประโยชน์ เพราะนั้นก็พื้นที่ธรรมศาลานี้ หรือเขต ธรรมาวาสนี้ ก็ในอนาคตอันใกล้นี้ คิดว่าญาติโยมที่เป็นกำลังบุญ ก็ให้การสนับสนุนด้วยดี ในส่วน พื้นที่ของ การจัดระเบียบ มีเขตสังฆาวาส ก็จะเป็นสัดส่วนเรียงลำดับกุฏิเล็ก มีทั้งหมดอยู่3หลังหลังเดียวแต่ว่าเป็นแยกเป็น2ห้อง เพราะนั้นแต่ละหลังก็พักได้หลังละ2รูปรวมทั้งกุฏิยาวที่เป็นกุฏิสงฆ์2ชั้น ก็พักได้ประมาณ15รูป
Wave Beats Music.
ในส่วนถัดมานั้น วัดได้จัดเตรียมพื้นที่ที่เป็นห้องพัสดุ ครุภัณฑ์ เช่นถ้วยโถโอชาม มีเครื่องศาสนพิธี ที่บางครั้งเราอยู่กับโยมชาวบ้านอยู่กับชุมชน อาจจะไม่มีความพร้อมเรื่องข้าวของ เพราะนั้นในชุมชนต่างๆก็จะมีข้าวของในการหยิบยืมวัดวาที่จะนำไปใช้ในพิธีกรรมต่างๆให้เกิดประโยชน์แล้วก็ให้ถูกหลักตามศาสนพิธีก็จะมีการเบิกจ่ายมีเจ้าหน้าที่ในการดูแลรักษา ก็จะมีในส่วนของ ห้องน้ำห้องสุขา เป็นอานิสงส์ที่ครูบาอาจารย์รูปก่อนๆท่านได้สร้างไว้ก่อนที่อาตมาภาพมาอยู่แต่ว่าก็ได้มา ทำการทำนุบำรุงรักษาความสะอาดเรียบร้อย
Wave Beats Music.
ซึ่งมี ญาติโยมเจ้าศรัทธาก็ตั้งปณิธานหรือว่าได้บอกกล่าวกับทางวัดไว้ว่าการสร้างสิ่งของเนี่ยสวยงามก็จริงแต่ที่ยากที่สุดก็คือคนที่บำรุงรักษาเพราะนั้นโครงการนี้ทำให้โยมเนี่ยตื่นตัวแล้วก็มีการแบ่งเบาภาระหน้าที่แบ่งแยกหน้าที่กันประจำวัน หาโยมที่เป็นหลักผู้รับผิดชอบ หนึ่งท่าน ในส่วนของห้องน้ำฝ่ายหญิงอีกหนึ่งท่านในส่วนของห้องน้ำฝ่ายชาย สุขศาลาหรือว่าศาลาที่เป็นที่พึ่งสุดท้าย นั่นก็คือศาลาธรรมสังเวช มีทั้งหมด3หลัง มีเมนที่ใช้สำหรับ เป็นบ้านหลังสุดท้ายของทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นญาติโยมยากดีมีจนอย่างไร วัดวาก็ได้ให้ความสะดวก โดยเฉพาะสิ่งหนึ่งที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา รองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาทั้ง9รูปรวมทั้งพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาได้ให้นโยบายแก่พระสงฆ์ว่าเราควรจะดู จิตใจแล้วก็ควรจะดูกำลังญาติโยม หากว่าญาติโยมไม่มี บางคนฐานะไม่เท่ากันยากจนอนาถาอย่างนี้เป็นต้นทางวัดคลองส่งน้ำเองก็อนุเคราะห์เผาให้ฟรีแล้วก็ มีการจัดส่งแล้วก็ขาดเหลือสิ่งใดญาติโยมก็ได้เป็นที่พึ่งพาได้เป็นที่พึ่งอาศัยซึ่งขณะนี้ก็ได้รับ เรียกว่า อนุเคราะห์สงเคราะห์ญาติโยมไปหลายท่าน ในส่วนของธรรมศาลาหรือศาลาธรรมสังเวชนี้มีทั้งหมด3หลัง ในบุญประจำปีเนื่องด้วยว่าวัดที่ทำศาลาอยู่ยังไม่เสร็จ เราก็สามารถบูรณาการศาลาทั้ง3หลังนี้ ให้เป็นผืนศาลาเดียวกันเพื่อจะใช้ทำกิจกรรมในบุญประเพณีทอดกฐินบ้างทอดผ้าป่าบ้างหรือประเพณีของวัดที่เป็นประเพณีลอยกระทงบ้างเนี่ยก็จะเป็นที่ ทำกิจกรรม ในด้านของสุขภาพ วัดเปิดพื้นที่ให้ญาติโยมได้มีการเดินหรือว่า วิ่งออกกำลังกายในส่วนฝั่งทางทิศเหนือ ที่เป็นฝั่งสระคูน้ำซึ่งญาติโยมส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งที่จะมาให้อาหารนกให้อาหารปลา เมื่อโครงการเข้ามาปุ๊บก็ได้ฉุกคิดได้ใช้พื้นที่ให้เป็นพื้นที่ออกกำลังกายรอบๆบริเวณสระ ถัดมาก็เป็นห้องต้อนรับเป็นหอประชุมเล็กที่จะต้อนรับปฏิสันถานพระมหาเถระครูบาอาจารย์จากทิศทั้ง4ต้องขอใช้พื้นที่ตรงนี้ก็ได้ ขอถวายพระคุณเจ้าหรือว่าครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับที่ผ่านไปผ่านมาวัดคลองส่งน้ำได้มาพักพิงได้อิงอาศัยได้ฉลองศรัทธาญาติโยมฉันเช้าฉันเพลก็กราบนิมนต์ทุกรูปครับได้มา เยี่ยมเยียนก็จะ ดีใจเป็นอย่างมากสำหรับศาลาหรือว่าที่ต้อนรับ ในขณะที่ พระสงฆ์หรือพระเถระกำลังเดินทาง ในส่วนห้องพยาบาล เป็นห้องบำบัดผู้ป่วยหรือว่าห้องพยาบาลในเบื้องต้นที่เรามีพระคีลานอุปถากประจำอยู่ แล้วก็มีคุณหมอศูนย์พยาบาลแพทย์ชุมชน ที่เรียกว่ารพสต.ให้ได้มาดูแลหรือบริการนอกพื้นที่เราเปิดวัดเป็นเหมือนกับโรงพยาบาลขนาดเล็กชั่วคราว ซึ่งก็ได้ประสานกับทางเจ้าหน้าที่ให้มาบริการนอกเขตรพสต.ห้องเก็บสิ่งของบริจาคซึ่งทางวัดคลองส่งน้ำจะมีกิจกรรมนอกจากในพื้นที่ในวัดวาอารามก็จะเผื่อแผ่ขยายไปในถิ่นทุรกันดารก็คือโยมที่มีสิ่งของที่อยู่ในสภาพดีที่พร้อมใช้ นำมารวบรวมให้ได้จำนวนหนึ่ง ในยามที่คนเดือดร้อนหรือว่าในยามที่คนทุกข์ยากลำบากหรือแม้แต่คนรอบชุมชนก็ตามอยากจะมีเสื้ออยากจะมีผ้าอยากจะมีรองเท้า เราก็สามารถที่จะหยิบยื่นให้เขาเหล่านั้นได้ ห้องอุปกรณ์ช่าง ที่ทางวัดเองก็มีพระส่วนหนึ่งที่ท่านเป็นพระนวกรรมหรือว่าพระช่าง ที่ท่านได้ทำหน้าที่ซ่อมบำรุงเล็กๆน้อยๆหรือสร้างอาคารที่ เป็นเกี่ยวกับ ของที่เหลือใช้ในวัดเหลือใช้จากการก่อสร้าง ก็นำมาปรับปรุงมาบูรณาการร่วมกับจิตอาสาของวัดหลายๆคนหลายๆท่าน โรงครัว ซึ่งโรงครัวก็อาจจะดู วัดใหญ่โตก็จริงแต่ว่าโรงครัวก็จะเป็นพอประมาณเพราะว่าในยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไป ว่าบาง คนบางท่านหรือโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีเป็นอาหารสำเร็จรูปไม่ได้ทำเหมือนแต่เก่าก่อน แต่ก็ยังมีไว้บริการสำหรับผู้ที่มาพักพิงอิงอาศัย ญาติโยมในชุมชนก็ตามหรือญาติโยมที่เป็นญาติธรรมที่กระผมหรือว่าครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ มีการระดมธรรม ที่มีการให้เปิดพื้นที่เป็นที่ศึกษาปฏิบัติธรรมในแต่ละวัดในเขตจังหวัดนครราชสีมา ก็ได้เดินทางมาพักพิงอาศัย เนื่องจากว่าบางทีมีญาติพี่น้องเจ็บป่วยใดๆก็ตาม ที่เข้ามายังโรงพยาบาลในเมืองอาจจะไม่สะดวกในการไปกับ วัดก็เปิดเป็นพื้นที่ให้ได้พักพิงอิงอาศัยแล้วก็อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลที่จะสามารถพักพิงอาศัยแล้วตื่นเช้าก็ไปดูแลผู้ป่วยดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายายได้อย่างคล่องตัวมากยิ่งขึ้นไม่ต้องเสียเงินเสียทองไม่ต้องไปกลับบ่อยๆที่จะเกิดอันตราย โครงการวัดประชารัฐสร้างสุขเนี่ยทำให้เกิดเป็นระบบเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น ทำให้ญาติโยมเองก็ฝึกความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็หายก็รู้ดูก็งามตาแล้วก็พาให้สบายใจ นั่นก็คือข้อดีของโครงการประชารัฐสร้างสุข ในอนาคตวัด คลองส่งน้ำที่ตั้งเป้าหมายไว้ก็คือจะเป็นแดนศึกษาธรรมและที่ปฏิบัติธรรมให้กับ ชุมชนรอบๆทั้งในแล้วก็ต่างจังหวัดได้มาศึกษาหาความรู้ ก็ผมก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครูบาอาจารย์ทุกรูปแล้วขออนุโมทนาญาติโยมสาธุชนทุกท่านก็หวังว่าโครงการนี้ก็จะเป็นประโยชน์ไปกับทุกๆวัด ทั้งจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ทั่วประเทศที่จะนำโครงการนี้ดีๆแบบนี้โครงการวัดประชารัฐสร้างสุขผมก็ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณทุกรูปและคณะกรรมการทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงครับผม
Wave Beats Music.